ลุ้นกันอยู่นานนะครับสำหรับคู่รักอย่างหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐกับสาวธัญญ่าอาร์สยามครับหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยได้มีการศึกษาดูใจกันมาตอนนี้ครบหนึ่งปีแล้วนะฮะล่าสุดครับหนุ่มอ๊อฟได้เปิดใจกับทีมข่าว True Insight แบบเขินๆผ่านแอปพลิเคชันอย่าง True V Room ครับเล่าถึงโมเมนต์สุดพิเศษเลยที่ทำเซอร์ไพรส์ขอสาวธัญญ่าเนี่ยเป็นแฟนครับแล้วทีนี้พอถามถึงคุณพ่อคุณแม่ไฟเขียวหรือเปล่าเจ้าตัวก็บอกว่าท่านทั้งสองคนนี่นะครับน่ารักให้การต้อนรับที่ดี
สวัสดีครับอ๊อฟครับ
ส่วนเรื่องแต่งงานยังไม่รีบร้อนต้องใช้เวลาครับ
ครับสวัสดีครับ
วินาทีที่เราตัดสินใจคบหาดูใจกันเป็นแฟนละวินาทีนั้นมันเกิดขึ้นอะไรยังไงบ้างครับ
เป็นวินาทีที่น้องเขา น่าจะเซอร์ไพรส์อะครับ เพราะว่าอ๊อฟไม่เคยบอกเขาตรงๆนะ
ครับ
ไม่เคยขอเป็นเป็นแบบขอคบขอเป็นแฟนตรงๆ เขารู้จากที่แรกก็คือจากนักข่าว เพราะว่าคือมีคนสงสัยไง มีคนจับสังเกตได้อะน้องไม่รู้แต่ว่าเฮ้ยเพื่อนคนรอบตัวเริ่มรู้ นักข่าวรู้ปุ๊บมาถามผมในงาน ผมก็บอกนักข่าวไปเลยตรงๆบอกว่าเออก็ ก็จริงๆไม่ใช่คนชอบปิดบังอะไรนะครับ แต่ถ้าบอกไปเลยมันก็สบายใจดี ผมบอกเลยแล้วกันว่าผมชอบน้องฮะ น้องเขาก็เลย สองสาม วันก็เริ่มรู้ พอรู้ปุ๊บก็เริ่มได้คุยกัน จากนั้นก็โทรคุยกันทุกวันเลย ในตอนในตอนนั้นนะ ศึกษาดูใจกันมาก็เกือบปี
วางรากฐานอนาคตชีวิตความรักไว้ยังไงบ้างครับอ๊อฟ
ก็อย่างแรกเลยก็คือต้อง รู้สึกกับตัวเองให้ได้ว่าเราต้องทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด จะไม่หลาะแหละ จะไม่คิดเหมือนตอนเด็กๆอีกแล้ว แบบ คบกันแต่ยังไม่ได้นึกถึงอนาคต แต่พอพอเราอายุประมาณนี้แล้วเนี่ยนะฮะ มันรู้รู้ได้ด้วยตัวเองนี่แหละว่าแบบเอ้ย ถ้าคบแล้วอะไม่ใช่คบแค่เพื่อเลิกนะ แต่คบแล้วเนี่ยเพื่อต้องต่อยอดกันไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็สร้างสิ่งที่ดีๆให้แก่กัน ถ้าเป็นไปได้มีครอบครัวกันไปเลยได้ มันก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
อ๊อฟครับพี่ขอย้อนกลับไปในวันหนึ่งหน่อยถ้าเกิดวันกับความรักครั้งเนี้ยครับณ moment แรกที่เราแบบเรารู้สึกเราผู้หญิงคนนี้ใช่อย่างเงี้ยเรา หาวิธีเข้าไปขอเขาเป็นแฟนหรือบอกรักเขายังไงครับอ๊อฟ
มันก็ต้องค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบเข้าไปนี่แหละครับ เพราะว่าอ๊อฟเนี่ยเป็นเป็นคนที่ค่อนข้างกล้าทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องรักอะฮะ เริ่มจากอยู่ในกองละคร แล้วก็แรกๆก็ไม่ค่อยได้คุย แต่พอปิ๊งปิ๊งปิ๊งน้องเขาปุ๊บก็เริ่มหาเรื่องคุยอะฮะ ไปไปส่อง Instragram ก่อน น้องเขาชอบทำบุญใช่ไหมอ่าโอเค
ครับ
เราก็ชอบทำบุญอยู่แล้ว คุยกันเกี่ยวกับเรื่องทำบุญนี่แหละฮะ ก็เลยทำให้ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ มาอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องการปรึกษาการทำเพลง
ครับ
น้องเขาก็นำนู่นนี่นู่นนี่ก็เลยผ่านเวลามาได้หลายเดือน แต่น้องเขาไม่รู้นะว่าผมจีบ
ครับอ๊อฟขอบคุณมากนะครับดูแลสุขภาพ